แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรการทำขนมกล้วยแบบเฮลตี้มาฝากอีกแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ เรามีเพจ Facebook ชื่อแม่บ้านอาหารสุขภาพก็ไปกดติดตามได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็นำกล้วยหอมนะคะ สัก 3 ลูกให้เลือกที่สุกหน่อยเนาะ แล้วก็ไซส์ประมาณแบบกลางขึ้นไป เอามาบดให้ละเอียดเลยค่ะ ถ้าใครอยากให้ละเอียดมากก็สามารถที่จะนำไปปั่นก็ได้นะคะ พอบดละเอียดแล้วต่อไปเราก็จะทำการใส่น้ำมันลงไปประมาณสัก3ช้อนโต๊ะ วันนี้ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำมันพืชทั่วไปได้เลย นมจืด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ กลิ่นวานิลา 1 ช้อนโต๊ะ ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบไว้รอด้วยนะคะ ก็ใช้ไฟอยู่ประมาณสัก150 องศา ใส่ไข่ไก่ลงไป 1 ฟองค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันก่อน ก็พักส่วนของของเหลวนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมชามใบใหม่สำหรับใส่ของแห้ง ก็จะเป็นแป้งโฮลวีท 1 ถ้วยตวง เราใช้แบบเนื้อหยาบนะคะ แฟลกซีดที่บดละเอียด 2 ช้อนโต๊ะ อันนี้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนโต๊ะ เกลือสักเล็กน้อยค่ะ เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา อบเชยอีกครึ่งช้อนชาค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นอบเชยก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็นำไปเทใส่ในส่วนของชามของเหลวนะคะ แล้วก็ให้เราคนให้เข้ากัน เราจะใส่อัลมอนด์สไลด์ลงไปนะคะ เราใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 1/3 ถ้วยตวง แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ เหลือไว้สักเล็กน้อยไว้โรยหน้า ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปเล็กน้อยค่ะ อยู่ที่ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ ถ้าใครอยากจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าถ้ากล้วยสุกงอมมากก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะยิ่งไปเพิ่มความหวานอีก จากนั้นก็นำไปเทใส่ถาดที่รองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบนะคะ ไซส์ของถาดวันนี้เราใช้อยู่ที่ประมาณสัก 8x8 นิ้วค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ให้เราเกลี่ยให้ทั่วๆค่ะ เราจะตกแต่งหน้าขนมด้วยอัลมอนด์สไลด์ที่เหลือนะคะ แล้วก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพอีกสักเล็กน้อย ให้เราใช้มือกดช็อกโกแลตชิพเนี่ยลงไปในเนื้อขนมด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะนำเข้าเตาอบเคาะถาดสัก 2-3 ทีเพื่อไล่อากาศเนาะ เราอบที่ไฟ 150 องศานะคะ เปิดไฟบนล่างด้วยอบประมาณสัก 15-20 นาที อันนี้ก็แล้วแต่ความหนาของขนมแต่ละคนด้วยเนาะ วิธีเช็คสุกก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มลงไปถ้าไม่มีเนื้อขนมติดขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วเนาะ เราก็พักให้เย็นแล้วก็ค่อยนำมาตัดค่ะ ลักษณะของเนื้อขนมก็จะเป็นแบบเนื้อนุ่มนะคะ ไม่หนักแล้วก็ไม่แน่นอ่ะ มีความแบบเป็นโปร่งๆนะคะ กลิ่นหอมมาก แล้วก็รสชาติหวานอร่อยนะคะ คือมีความรู้สึกว่าถ้ากล้วยงอมมากอ่ะ น้ำตาลทรายอ่ะไม่ต้องใส่เลยนะคะ เพราะว่ากล้วยมันก็หวานอยู่แล้วเนาะ แต่ก็สูตรนี้หวานไม่มากนะคะ ที่เราทำวันนี้ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันรสชาติดีนะคะ อร่อยหอมด้วย แล้วก็นุ่มมากเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ